สติกเกอร์รัวๆจากแม่เดือนนะครับนะครับผม บ่าวอีสานกับคนรักแมวสวัสดีครับนะครับ พี่อาก็เอาสติกเกอร์ไปเลยว่างั้นแม่เดือนก็เอาป๊อปคอร์นไปนั่งกินว่างั้น พี่อาเราก็บอกว่าเอาเอาดอกไม้ไฟไปเล่นเด้อว่างั้น สวัสดีค่ะคุณมาลีนะครับผมจากคนรักแมวครับนะครับผมอย่าลืมก็หัวใจกอดๆมานะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับนะครับผมขอบพระคุณครับ ตอนนี้ก็ห้าสิบสามนาทีแล้วเนาะนะครับผม ไปชงกาแฟมาขนมปังหมดพอดีนะครับขนมปังหมดหรือยังนะครับผม นะครับพี่นาฏ ส่งขนมปังมาให้พี่มาลีหน่อยว่างั้นนะครับผม ได้กาแฟก็ขาดขนมปังนะครับผม ของคู่กันเนาะ พี่มาลีก็หัวเราะมา เป็นพี่สิบกว่าปีอ๋อโอ้สิบกว่าก็เป็นรอบเลยใช่ไหม ได้ครับไม่เป็นไรนะครับผมเรียกด้วยความให้เกียรติกันนะครับผมเรียกด้วยความว่านับถือกันนะครับผมเป็นผู้ใหญ่นับถือกันเนาะนะครับผม อาคุณหมู ใส่ไปแจก่อนเด้อคุณหมูโจ๊กทองนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะครับเพราะต้องรีบใส่เดี๋ยวเดี๋ยวโดนไม้เรียวนะครับผม อ่าจะจะเคาะมือคนนี่นะครับผมพี่รัฐสวัสดีครับมาเด้อกินข้าวนะครับผมสวัสดีพี่รัฐนะครับผมพี่รัฐนะครับผมมาแล้วเด้อนะครับผม พี่หมูกระโจกนะครับผมก็ใส่ประแจเรียบร้อยนะครับผมก็หัวเราะหน้าเขียวหน้าแหล่มานะครับพี่นาก็บอกว่าเอาเอาเอาไปเยอะแยะเลยขนมปังนี่นะครับ อ่าอ่าคุณหมูกระโจกสวัสดีค่ะจากพี่นาฏครับ คุณรัฐสวัสดีค่ะนะครับผมจากพี่นาฏครับ สี่ชิ้นเลยเหรอพี่มาลีบอกโอ้ทำไมจะกินเหลือพี่มาลีว่างั้น ให้คุงเท้าไง ชิ้นเดียวพอมั้ง <laughs> สวัสดีจ้านะครับคุณหนูแล่นล้มนะครับผมหนูแล่นล้มจ้าสวัสดีจ้านะครับผม คุณรัฐสวัสดีจ้าจากพี่มาลีครับ งานยังไม่ทำนะครับผมกินสี่ชิ้นเลยหรือนะครับผม <laughs> พี่มาลีพี่มาลีกับคุณนาฏนะครับคุยกันเนาะ สั่งคนเว้าเด้บัดนี้นะครับผม <laughs> ขึ้นได้กี่รอบแล้วจะกินสี่ชิ้นนะครับผม <laughs> พี่รัฐก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกท่านเลยนะครับผมพี่รัฐถูกใจไหมมาช่องนี้ผู้สาวมาเต็มห้องเลยเด้อพี่รัฐเอ้ยนะครับผม นะครับผมมีแต่ผู้สาวน่ารักนะครับใจดีทั้งนั้นเลยนะครับผม บ่แม่นแล่นล่มเด้อค่ะนะครับผมอันนี้หมูกระจกจ้าบ่แม่นแล่นล่มเด้อว่างานนะครับผม ห่วงห่วงห่วงนะครับผมจากพี่มาลีเนาะนะครับผม นั่นเราก็บอกว่าเอาสติกเกอร์วู้นะครับผม <laughs> บ่แม่นแล้วเป็นผู้ใดล่ะคะหนูลั่นล้มจ๋าเป็นผู้ใดเอ่ยถ้าไม่ใช่หนูลั่นล้มหมูกระจกเนี่ย สวัสดีค่ะคุณนาฏนะครับผมจากคนลากแมว
เรามีมาจำหน่ายกันบ้านเรือนกันเลย
โทรศัพท์เก่าโทรศัพท์ใหม่มาแลกได้เด้อหอมกระเทียมมาแล้วจ้านะครับผมเมื่อกี้นี้พี่มาลีบอกว่าเรียกรถหอมกระเทียมให้หน่อยเด้อนี่
เก่ามือถือเก่าแท็บเล็ตเก่าโน้ตบุ๊กเก่า
พี่รัฐไปกินนมนอนจาก
การใช้งานไม่ได้
หมูกระจก <laughs> สวัสดีคุณนาฏครับผม
นำออกมาแลกของใช้มากมายหลายอย่างหลายแบบกันได้เลยนะครับ
หมูกระจกบอกว่า
สำหรับใครที่มีโทรศัพท์เก่ามือถือเก่าแท็บเล็ตเก่าโน้ตบุ๊กเก่า
มาป่วนเด้ อมาป่วนป่วนป่วนนะครับผมจัดไป
ที่ใช้การใช้งานไม่ได้ครับหน้าจอแตกหน้าจอพัง
นั่นเห็นบ่
นำออกมาแลกของใช้มากมายหลายอย่างหลายแบบกันได้เลยนะครับ
อ่า
จากหน่วยบริการรับแลกโทรศัพท์เก่า
รับรับแลกโทรศัพท์เคลื่อนที่ มีโทรศัพท์เก่าโทรศัพท์ใหม่โทรศัพท์ที่ไลฟ์สดไม่ได้แล้วก็มาแลกทางนี้เด้อ โทรศัพท์ใครที่ไลฟ์สดแล้วไม่ไม่ทำการทำงาน ไม่มีอ่าโลแรงลมบนเอามาแลกได้เด้อ <laughs> เอาเครื่องของเจ้าละละก่อนที่ว่าที่บ่าวตุ้ยเอาเครื่องเจ้าละละก่อนบ่มีแรงลมบนนำเขาว่าที่ <laughs> พี่รัฐสวัสดีครับนะครับผมจะบ่าวอีสานนะครับ <laughs> ก่อนที่บอกคนอื่นเอาเครื่องของเจ้านั่นนะก่อนว่าที่ <laughs> เอาโทรศัพท์เจ้ามาแลกข้าวแลกเกลือกันที่ว่าที่ โอ้ยเงินเจ้าแท้ ไล่มาแต่จักจักกี่เดือนแรงลมบนกับบ่มีน้ำเขาดอกว่าที่เอาไปแลกรถนะว่าที่ <laughs> สวัสดีคุณรัฐค่ะจากเจ๊พรครับนะครับผม พี่นาฏพี่นาฏพี่นาฏจากเจ๊พรครับ